สวัสดีจ้าพี่น้อง ปะสิพาย่างออกกำลังกายอีกแล้วมื้อนี้ แดดดีจ้าแดดดีอากาศดี เลยอยากย่างออกกำลังกายจ้า อยากมาเว้านำจ้าคิดฮอด อยากมีหมู่เหงาเหงาอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวก็หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อัดคลิป หาหมู่เว้าซั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเวียกก็ได้ พาย่างเบิ่งบรรยากาศจ้ะ บรรยากาศรอบๆ อีกตามเคย พาหาย่างเบิ่งผู้บ่าวฝรั่งซั้นแหล้วเนาะแต่ละมื้อนี่บ่มีเวียก เผื่อพ้อผู้ใดถูกใจ ประสาน อากาศเย็นจ้ะ อุ๊ย จักองศาล่ะนี่คือหนาวแท้ สิบเอ็ดองศาจ้ะมื้อนี้ หนาวหนาวเย็นเย็นแต่ว่าก็มีแดด มันมีแดดมันก็เลยส่ำบ่หนาวคักจ้ะ มาจ้ะมื้อนี้สิมาเว้า สิมาเว้าเรื่อง สิมาเว้าเรื่อง คำถาม คำถามว่าสามีเฮ็ดงานอิหยัง สามีรวยบ่เนาะ หลายหลายคนก็ อยากรู้ หลายหลายคนก็อยากรู้ หลายหลายคนก็ถามมาจ้ะ มื้อนี้สิมาเว้าให้ฟัง ก็สามีก็บ่แม่นคนรวยจ้ะ นี่ล่ะก็มาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นี่จ้ะ จ้ะ อพาร์ตเมนต์หลังน้อยน้อย ก็มีความภูมิใจนำเสนอจ้ะ อพาร์ตเมนต์หลังน้อยน้อยก็ได้ ก็ บ่ได้รวย แล้วก็บ่มีอิหยังบ่มีทรัพย์สมบัติหยังจ้ะ พ่อแม่ก็บ่มีทรัพย์สมบัติอิหยังให้จ้ะ ก็มีแต่โตก็มีแต่หำหั้นล่ะจ้ะ เนาะ มีแต่หำ แต่กี้สามีข้อย ขี้คร้านจ้ะ เป็นคนขี้คร้าน ขี้คร้านเฮ็ดงาน บ่เฮ็ดงาน เพราะว่าไปอยู่กับแม่ก็เฮ็ดอยู่ตั้งสมัยเป็นหนุ่ม บัดทีนี้ก็บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดมาประมาณหลายปีอยู่จ้ะ สี่ห้าปีนี่ล่ะ ก็เลย หยุดทำงานไปก็เลยไปอยู่กับแม่ เพิ่นก็ยอมรับอยู่ค่ะว่าเพิ่นขี้คร้านบ่เฮ็ดอิหยังจนว่าญาติพี่น้องซังว่าซั้นเถาะ บัดทีนี้ เพิ่นคิดอยากได้เมียซั้นแหล้วบัดนี้จ้ะ คิดอยากได้เมีย ก็เลย โอ๊ยบ่ไปดอกทางพู้นตอนแรกว่าสิพาย่างออกไปหนทางทางทางใหญ่ทางพู้นจ้ะตอนแรกว่าสิพาย่างแต่ว่าหมาบ่ไปแล้วแล้วสิพาย่างลัดทางพี้ก็เลยเพิ่นอยากได้เมียก็เลยมาพ้อข้อยซั้นแหละบัดนี้จ้ะมาพ้อบัดทีนี้มันบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้ติล่ะเนาะเพราะว่าอยากมีเมียแล้วก็ต้องเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะเขาจั่งสิได้เมียมาอยู่นำก็เลยได้ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะไปหาเฮ็ดงานเราแต่ได้เฮ็ดงานหว่างสองปีนั่นล่ะจ้ะสองปีที่พ้อข้อยล่ะเราแต่ได้เฮ็ดงานก็เลยบ่มีเงินก็สิเว้าเว้ายาวแหน่เด้อจ้ะรถมาบัดทีนี้ก็ถึงไสล่ะบัดทีนี้บัดทีนี้ก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานก็เลยได้เอาข้อยมาอยู่นำเฮ็ดวีซามาจ้ะฝรั่งก็แนมเบิ่งว่าอีนี่มันเว้าอิหยังมันเว้าผู้เดียวเดะเนาะซัวสร้างมันเถาะเขาบ่เข้าใจเราดอกนั่นจ้ะเห็นเขาย่างไปนั่นบ่ไอ้ข้างข้างสิมีพวกไอ้สินค้าเขามาวางไว้เผื่อว่าผู้ใดบ่ได้เฮ็ดงานบ่มีกับข้าวจะไปเอาได้เด้อจ้ะนะอีหม้องออฟฟิศมันไกลอาจสิแนมบ่เห็นบัดทีนี้เฮ็ดงานสามีเฮ็ดงานอยู่ไอ้ Walmart จ้ะเฮ็ดงานอยู่ Walmart ก็เงินเดือนบ่หลายดอกก็แต่พอได้อยากได้กินนี่ล่ะจ้ะแต่พอได้อยากได้กินซื้ออยากซื้อกินแต่ว่าก็ดีแต่ว่าบ่มีหนี้จ้ะก็เลยอยู่ได้ค่าเช่าค่ากินก็พอพอได้เก็บพอได้ใช้อยู่นิดหนึ่งก็บ่ถือว่าหลายก็ดีแต่ว่าบ่มีหนี้ล่ะจ้ะก็เลยพอพยุงตัวอยู่ได้เนาะนั่นล่ะจ้ะก็ถามว่าโรคโรคไอ้โควิดมันแพร่ระบาดเป็นหยังคือยังได้ไปเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้ะเนาะบางคนก็ถามมาสามีเฮ็ดงานอยู่ Walmart จ้ะ Walmart มันเป็นคล้ายๆเซเว่นจ้ะมันก็เลยปิดบ่ได้หยุดบ่ได้เนาะมันเป็นคล้ายๆคือเซเว่นบ้านเรานี่ล่ะมันเป็นแหล่งซื้ออาหารของฝรั่งเขาจั่งซี้นะถ้าเขาปิดเขาสิไปกินไสล่ะแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะก็เลยได้ไปเฮ็ดงานได้ไปเฮ็ดงานก็เลยเขาก็มีมาตรการป้องกันอยู่จ้ะอยู่อยู่ที่ทำงานเขาน่ะคือว่าเขาเจ้าสิตรวจเช็กทุกมื้อจ้ะเขาเจ้าสิตรวจเช็กไอ้คล้ายคล้ายว่าวัดไข้วัดไข้วัดอิหยังร่างกายเรานี่ล่ะว่าเราป่วยบ่ว่ามีมีมีอาการไอมีอาการเป็นไข้เป็นหยังบ่จั่งซี้นะจ้ะเขาสิตรวจเช็กทุกมื้อจ้ะพวกไอ้ manager manager ผู้จัดการเขานั่นล่ะหัวหน้าเขาเขาสิเช็กลูกน้องทุกมื้อจ้ะอยู่หม้องทำงานสามีข้อยน่ะถ้าผู้ใดมีอาการก็เขาเจ้าก็สิให้หยุดงานนั่นล่ะจ้ะหยุดงานไปหาหมอไปอันนี้ล่ะไปตรวจนี่ล่ะจ้ะถ้าผู้ใดบ่มีอาการก็ไปทำงานต่อไปจ้ะ บัดทีนี้เขาเจ้าก็สิแจกไอ้อิหยังล่ะ ถุงมือ กับผ้าปิดจมูก แมสผ้าปิดจมูก มื้อละสองผืนจ้ะ แจกให้ใช้แจกฟรีเนาะจ้ะ นั่นล่ะเขาก็มีมาตรการป้องกันของเขาอยู่ ก็ได้ไปเฮ็ดงานก็ถือว่าเสี่ยงอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งจั่งใดล่ะ แหล่งที่คนต้องไปซื้ออาหารน่ะจ้ะ มันก็ถือว่าอันตรายอยู่นะก็ป้องกันเอาระวังเอาล่ะจ้ะ นะจ้ะ คลิปนี้ก็เว้าให้ฟังส่ำนี้เนาะจ้ะ มันเว้ายาวบ่ได้คลิปก็มันมันอัปโหลดยากเนาะ กว่ามันสิอันนี้ พามาย่างเบิ่งบรรยากาศซื่อๆจ้ะ อากาศดีย่างตากแดดรับวิตามิน ว่าก็ค่ำแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะ มาพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ